สวัสดีครับ ผมชื่อบูธนะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นวันที่ 23 แล้วนะครับผม วันพุธเนาะ 2568 เดือนเมษายนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดในเรื่อง การเอา เรื่องของเรานะครับที่ไม่ใช่ เพื่อนสนิท หรือแฟนนะครับ แล้วเราเอาไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังนะว่า คนนู้นไม่เรียน คนนี้ไม่เรียน นะครับ โดยเฉพาะตัวผมนะ เมื่อวาน ผมขึ้นไลฟ์สดบน TikTok เนี่ย บนไลฟ์สดหนึ่ง ชื่อว่านายกอไก่ก็แล้วกัน เขามีไลฟ์สดช่วงประมาณ 5 โมง หรือว่า 17 นาฬิกาประมาณนั้นนะ 17 นาฬิกาหรือว่าประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ประมาณนั้นแหละนะครับ ผมมีขึ้นไลฟ์สดของนายกอไก่นะครับ เขานะครับ นะ แล้วก็ในไลฟ์สดเนี่ยก็จะมี น้อง แนทนะ น้องแนตตี้นะครับ แล้วก็น้องไอติมนะครับ ผู้จัดก็คือนายกอไก่นะครับ แล้วก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเพิ่งมาบอดทีหลังนะ ตาบอดทีหลังนั่นก็คือ พี่ดอเด็กนะครับ เอาง่ายๆนะทุกคน ผมขึ้นไลฟ์สดเมื่อวานเนี่ย ถามว่าผมปวดหัวไหม ผมก็ปวดหัวนะ แล้วก็เสียสุขภาพจิตตรงที่ว่า คือเขาเล่นแล้วหนักเกินไป เดี๋ยวมาเรียกแล้วว่า พี่รองเท้าบูทมั่ง พี่อะไรอย่างงู้น คือแบบ เอาตรงๆไหม คือผมเข้าไลฟ์สด TikTok เนี่ย แต่ละไลฟ์เนี่ย ผมก็จะบอกนะฝากกดติดตาม TikTok ด้วยนะ ถ้าใครมีบ้านฟ้า หรือว่า Facebook ก็มาสามารถไปแอดคุยเป็นเพื่อนได้ คือบางคนเขาก็ไม่ คือไม่พร้อมที่จะติดตามผมก็ไม่ได้บังคับใช่ไหม ทีนี้พอผมไม่ได้บังคับแล้วเนี่ยนะ ผมก็บอกโอเค ถ้าไม่อยากติดตามก็ไม่เป็นไรนะ แล้วแต่ความสมัครใจนะครับ สำหรับใครที่ติดตาม TikTok ผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้า ในอนาคตนะ ในอนาคตข้างหน้านะครับ ผมมีทุกอย่างพร้อมนะ ไม่ว่าจะเป็น โน้ตบุ๊ก ไมโครดิวเซอร์ นะครับ ไมโครดิวเซอร์ sound card นะ ทุกอย่างมีครบเนี่ย ผมจะไลฟ์สดในการร้องเพลง หรืออาจจะมีการจัดเป็น DJ VJ อะไรพวกนี้ แล้วก็อาจจะมีการแบบเล่นเกมนะครับ บนไลฟ์สด TikTok เนาะ สามารถเข้ามาแจมเข้ามาคุยกันได้นะครับ นั่นแหละ ตอนนี้ผมก็ต้องขึ้นไลฟ์คนอื่นก่อนนะครับ แต่ผมอยากจะฝากไปถึงนายกอไก่นะ ถ้าเห็นคลิปบนตตผมนะ อยากจะฝาก และอยากจะฝากไปถึงน้องเนตตี้ น้องไอติมอะไรเนี่ย ที่ร่วมไลฟ์สดกับนายกอไก่เมื่อวานเนี่ยนะครับ ผมไม่รู้นะว่าคุณจะรู้มาจากไหน เอาตรงๆไหม เรื่องที่ผมไม่เรียนเนี่ย กับเรื่องที่ผมอยากเรียนเนี่ย ไอ้เรื่องที่ผมไม่เรียนม.3 เนี่ย ผมตัดสินใจออกมาเองนะครับ เหตุผลมันก็ง่ายๆ ผมอยากเรียนต่อสายอาชีพนะครับ นะ ผมอยากเรียนต่อสายอาชีพ บางคนจบม.3 มาเหตุผลมันก็เหมือนคล้ายๆกัน อยากเรียนต่อสายอาชีพ ถ้าเป็นผู้พิการเรานะ แต่ถ้าเป็นตาดีก็อยากจะทำงานที่เซเว่นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทุกคนที่อยู่บนไลฟ์สดของนายกอไก่เมื่อวานเนี่ยเขาก็นายกอไก่ที่เป็นผู้จัดไลฟ์สด TikTok นะเขาก็เป็นรุ่นน้องผมอีกคนหนึ่งนะทุกคนแต่ว่า จุดประสงค์อะบางคนไม่รู้ไงว่าผมออกมาเนี่ยด้วยสาเหตุอะไร นะ แล้วทางศูนย์เนี่ยหลายๆศูนย์เนี่ยแนะแนวผมให้ไปเรียนที่นู่นที่นี่ที่นั่นบ้าง ซึ่งผมก็ได้เนี่ย ผมก็ได้ลงผมก็ได้ที่ลงเนี่ยที่ลงผมได้ที่ลงเนี่ย นนทบุรี นะครับ ก็ ผมอยากจะฝากไปถึงนายกอไก่นะ เวลาหรือทำการไลฟ์สดเนี่ยนะ บางทีเราเข้าไปอ่ะ เราก็ควรที่จะบอกคนของเรานะ ประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็หวังว่า มันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนะครับสำหรับ น้องไอติมเนาะแล้วก็รวมถึงพี่ดอเด็กนะครับหรือว่าพี่ดีม นะหรือว่าพี่ หรือว่าน้องเนตตี้หรือว่าน้องไอติมนะ หรือว่าทับทิมอะไรเนี่ย ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ อยากให้ดูนะอยากให้ดูอยากให้ฟัง ประมาณนี้ครับ